สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องโอ๊ตเจียงใหม่ CM Varity นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อ่าอู้กำเมืองนะครับเนาะอู้กำเมืองพ่องนะครับเนาะเพราะว่าตึงวันนี้นะครับ โอ๊ตก็อู้กำเมือง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ น้อยนักนะครับที่โอ๊ตจะอู้ภาษากลางนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสโอ๊ตก็ได้อู้ภาษาอังกฤษพ่องนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่ห้องนะครับโกดังของโอ๊ตนะครับ ก็เป็นห้องเก็บชุดล้านนานะครับที่นี่นะครับเนาะก็เป็นชุดล้านนา <coughs> อ่าก็ประเด็นหัวข้อของวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของสาบภูษา นะครับสาบภูษาก็จะเป็นละครหลังข่าวของช่องสาม ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อหลายๆ ปีก่อนนะครับก็สาบภูษาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภพชาตินะครับ เป็นเรื่องอดีตซ้อนอดีตแถมกรรมหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของที่นางเอกนะครับ เปิ้ลนะครับมีเรื่องของภพภูมิเรื่องของภูตผีปีศาจนะครับ นางเอกเปิ้ลนะครับมีเหมือนกับว่าแค้นนะครับ แค้นฝังหุ่นนะครับ แล้วเปิ้ลก็มีความฮักที่มั่นคงนะครับ เปิ้ลก็ปักเลื่อมนะครับ ปักเลื่อมแล้วก็ปักสไบ นะครับต่างๆ อันหนึ่ง <coughs> เป็นสาบภูษานะครับสาบภูษาก็เหมือนกับเป็นสไบผืนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผืนที่ ทรงคุณค่างดงามขนาดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องของการปักเลื่อมเป็นหัตถกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทรงคุณค่าของคนไทยนะครับเนาะแต่เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของภาคกลางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับที่นี่นะครับโอ๊ตก็ เฮานะครับที่เกิดในยุคใหม่ปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้เกิดถึงเรื่อง ภพภูมิชาติแต่ปางก่อนหรือว่าอนาคตหรือว่า เฮาเกิดมาจากไหนแต่ไรเฮาก็อยู่ในโลกของวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องของภพชาติเฮาก็อาจจะบ่ได้สามารถที่จะ คาดวัดคาดคะเนอะไรอย่างได้นะครับเนาะแต่ก็มีความโยงใยอย่างหนึ่งอย่างใดหนึ่งนะครับ ที่เราได้มาปะกันยกตัวอย่างเช่นนะครับเนาะก็ <coughs> จะมีเรื่องเกี่ยวกับคู่รักคู่กรรมอะไรอย่างต่างๆนะครับ มากมายนะครับในการเรื่องของละคร ส่วนของเรื่องชีวิตจริงนั้นนะครับ ก็โยงใยมาได้นะครับ ก็สามารถเปรียบเปรยได้เหมือนกันเนาะอัน เคยมีนะครับ เวลาเราไปปฏิบัติธรรมหรือไปวัดไปที่ต่างๆ ก็จะบอกว่าคนเฮานะครับ เกิดมาบ่มีความบังเอิญเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของภพภูมิหรือว่าเป็นความบังเอิญบ่มีอยู่จริงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะจัดสรร สวรรค์จัดเรียงให้เราได้มาเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ โดยที่อาจจะเรียกว่าพรหมลิขิตก็ได้นะครับเนาะ เป็นเป็นพรหมลิขิตอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันที่เราได้ มารู้จักกันในวันนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเนาะการที่วันนี้นะครับช่องของโอ๊ตก็เปิดช่องเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ จากการติดตามข่าวสาร คดีน้องหายนะครับละอ่อนน้อยหายนะครับไปอยู่ที่ไหนก็บ่ฮู้นะครับจนได้ไปพบร่างนะครับที่บ่มีชีวิตแล้วอยู่บนบนดอยนะครับ เรื่องนี้นะครับถ้าเกิด ตี้เจียงใหม่นะครับก็คงจบคดีความไปแล้วนะครับเนาะแต่โอ๊ตก็บอกว่าเกิดเรื่องราวซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนเป็นเรื่องของคดีความถึงทุกวันนี้ยืดเยื้อมานมนานนะครับเนาะแต่ทีนี้นะครับโอ๊ตก็เห็นคู่รักนะครับ ของลุงพลป้าแตนนะครับเป็นคู่รักที่เหมือนคู่ ยากคู่ลำบากตัวกันนะครับก็เหมือนกับว่าเกิดมาพบนี้ก็ได้เป็นคู่ทุกข์คู่สุขคู่ยากกันนะครับ โอ๊ตก็หันมาตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกที่ติดตามข่าวนะครับจนถึงวันนี้นะครับก็เห็นว่าป้าแตนนะครับก็เป็นคนที่น่ายกย่องขนาดเป็นแม่หญิงที่มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความ ฮักเดียวใจเดียวแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในความฮักแล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีนะครับสามารถใช้สติปัญญาสามารถ ใช้การตอบโต้อย่างฉลาดหลักแหลมบ่ว่าจะเป็นการนิ่งเงียบหรือว่าการตอบโต้ฉับพลันนะครับป้าแตนนะครับก็ออกมานะครับเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับในดวงใจของ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ เห็นนะครับความสำคัญตรงนี้ของป้าแตนนะครับโอ๊ตเองก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโอ๊ตจะชอบพูดอู้ถึงแต่เรื่องลุงพลนะครับแต่วันนี้ก็เป็นเรื่องของป้าแตน <laughs> นะครับเนาะก็ดีใจนะครับที่ลุงพลป้าแตนนะครับก็จะมีพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับที่ออกมาคอยปกป้องแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นคุณต่อลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ครอบครัวโตยนะครับก็จะมียูทูบเบอร์เยอะแยะมากมายหลายท่านนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าหายห่วงจัดนักนะครับที่ ลุงพลป้าแตนมีทนายความที่เป็น มีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีประสบการณ์นะครับเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในด้านทนายความมาช้านานนะครับแล้วก็เป็นที่เป็นช่องอ่าเป็นเป็นท่านนะครับเป็นทีมงานที่น่าเชื่อถือนะครับโอ๊ตก็มั่นใจนะครับในทีมทนายนะครับส่วนเรื่องของวันนี้นะครับก็เป็นการเลื่อนนะครับเลื่อนแหมเมาะนะครับเลื่อนติ๊กๆนะครับจนปอก้ายนะครับเลื่อนบ่อยเหลือเกินนะครับพยานโจทก์ชอบเลื่อนนะครับแต่ตะกี้นะครับโอ๊ตก็ได้ดูในช่องพิเศษศินรินสเตชันนะครับ เป็นการนะครับตัดเอาบทความหรือว่าบทสัมภาษณ์ของทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลซึ่งโอ๊ตก็เคยสัมภาษณ์เปิ้ล ที่เปิ้ลมาเจียงใหม่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นช่องพี่หนึ่งฤทัยนะครับได้โฟนอินถามท่านทนายนิทัศน์นะครับเนาะแล้วก็จะมีช่องอื่นๆนะครับอาจจะตัดตรงนี้ไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่สำคัญก็ถือว่าการเลื่อนของโจทก์นะครับ พยานโจทก์เป็นเรื่องปกติบ่า มีเรื่องที่น่าสงสัยอะไรอย่างนะครับเป็นเรื่องปกติที่เปิ้นสามารถเลื่อนได้โดยที่เราบ่ต้องกังวลนะครับตอนแรกโอก็เอ๊ะอย่างมาเลื่อนมันแต่มันว่านะครับเลื่อนเจือนะครับก็เลยว่าเอ๊ะเป็นห่วงนะครับแต่ว่าทนายนิทัศน์ได้ออกมาให้ความรู้ว่าเป็นเรื่องปกติหนึ่งแล้วก็สองก็เป็นเรื่องที่ เป็นหน้าที่ของศาลตัวนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของพยานนะครับพยานต้องมานะครับบอกว่าจะเลื่อนกี่ครั้งกี่ครั้งก็จำเป็นต้องมานะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในดุลยพินิจ ของศาลนะครับแล้วก็เป็นดุลยพินิจของเปิ้ลที่เปิ้ลจะเลือกพยานคนไหนเข้ามาในศาลได้ตลอดนะครับเนาะก็เลยเป็นเรื่องที่วันนี้นะครับก็โยงใยนะครับถึงเรื่องของสาภูษาเรื่องของภพชาตินะครับแล้วก็เรื่องของป้าแตนลุงพลนะครับป้าแตนก็เป็นคนที่นะครับมีความฮักนะครับต่อลุงพล คือที่โอ๊ตมาอู้เรื่องสาภูษาที่โยงกับป้าแตนเนี่ยก็คือว่านะครับเรื่องของภพชาตินะครับและโอกำลังจะโยงใยว่านะครับวันนี้นะครับแม้ว่าเราจะลืมเรื่องภพชาติต่างๆแต่เราก็สามารถได้ดูละครที่ ก็ยังมีความเชื่อนะครับที่อาจจะแบบงมงายเราก็ดูเพื่ออรรถรสเพื่อความบันเทิงแต่ก็สามารถนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้นะครับเนาะก็ถือว่าลุงพลป้าแตนเป็นกู้ทุกกู้ยากกันนะครับเนาะก็ขอให้ลุงพลป้าแตนนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจแล้วก็เรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆเนาะแหมน้อยนะครับน้องมนน้องโอมก็จะจบมต้นมปลายแล้วก็ไปเข้าสู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ออกมาทำงานนะครับเนาะแล้วก็หันว่าลุงพลก็อยากจะให้น้องโอมได้ เรียนกฎหมายโตยเนาะแล้วก็อยากจะให้เก่งภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ก็แนะนำได้นะครับมาแอลเชียงใหม่ก็มา เจอเจอเจ้าของภาษาได้นะครับที่เชียงใหม่มีโรงเรียนสอนภาษาหลายๆโรงเรียนนะครับเนาะ ก็เนี่ยแหละครับเนาะก่อนจากคลิปนี้ไปนะครับโอก็อยากจะโชว์ฝีมือสักหน่อยเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าผ้าถุงหรือว่าซิ่นนะครับซิ่นต่างๆที่โอ๊ตได้ปักเลื่อมด้วยตัวเองนะครับมีบางส่วนที่ นะครับ อ่าโอ๊ตได้สอนแฟนฝรั่งปักตัวนะครับผืนนี้ก็เปิ้ลก็ออกแบบ create ด้วยตัวเองนะครับเปิ้ลก็เอาไป ปักเลื่อมที่ต่างประเทศนะครับผืนนี้นะครับแต่เป็นผืนที่ ทรงคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะวัดเป็นค่าของเงินได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับก็เป็นฝีมือของชาวต่างชาติโตยแล้วก็ เป็น นะครับคู่ชีวิตของโอ๊ตที่เปิ้ลตอนนี้เปิ้ลก็จากไปแล้วนะครับจากโลกมนุษย์บันนี้ไปแล้วนะครับโดยที่บ่หวนกลับมานะครับโอ๊ตก็รำลึกแล้วก็กึดเติงหาเปิ้ลนะครับ ก็เลยจะมาเฉลยว่าความฮักแท้นั้นมีอยู่จริงมีอยู่จริงครับโอ๊ตก็สัมผัสมาแล้วความฮักเป็นจะใดโอ๊ตก็ได้สัมผัสมาแล้วนะครับว่า แท้จริงแล้วนะครับถ้าเราเป็นคนที่โชคดีมีบุญเราก็ได้เจอความฮัก ที่แท้จริงนะครับ ก็วันนี้นะครับก็นี่แหละครับ อันนี้เป็นของเปิ้ลเนาะเอ่อที่โอ๊ตไปแอลประเทศนอร์เวย์มานะครับ ปี้ๆก็สามารถย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ อ่าก็เป็นซิ่นนะครับแผ่นผืนหนึ่งนะครับ เป็นสีอึมครึมนิดนึงเนาะเป็นสีแดงดำนะครับ ตัวนี้นะครับโอ๊ตก็เอาแต่ส่วนตีนมันนะครับ ส่วนชิ้นข้างล่างนี้นะครับ เอาไปปักเลื่อมที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ ตอนนั้นโอ๊ตไปประเทศแอลประเทศนอร์เวย์อ่าสองเดือนป่ายนะครับสองเดือนป่ายก็ได้ผ้าถุงผืนนี้มานะครับ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่านั่งอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาครับก็ไปแอลพ่องไปนู่นไปนี่นะครับ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเวลาโอ๊ตจะปักเลื่อมตอนเวลาโอ๊ตว่างงานอดิเรกและก็เวลาเปื้อนๆอุปสรรคนอร์เวย์แล้วโอ๊ตบอกฮู้เรื่องนะครับ ก็เอามาปักเล่นนะครับเนาะก็ทีมากนะครับ เรียกได้ว่าปักตาแตกเลยนะครับ แล้วก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเก่าที่ออกแบบ create เองเรียงเม็ดเองนะครับ ความทีของมันความละเอียดอ่อนของมันแล้วก็ เป็น นะครับจากนะครับลูกปัดเล็กๆสีทองนะครับ เรียงร้อยกันเป็นความฮักนะครับ ที่ออกมาจากฝีมือของโอ๊ตแล้วก็ปักเลื่อมแบบทีๆนะครับ ทุกตารางเลยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นฝีมือของโอ๊ตนะครับ ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีแถมหลายหลายผืนในตู้นี้นะครับ โอ๊ตก็ได้ปักมาหลายผืนเหมือนกันนะครับ โอ๊ตเคยบอกว่านะโอ๊ตเคยทำคลิปเกี่ยวกับสบายผืนหนึ่งนะคะ เป็นสบายผืนแรกที่โอ๊ตมีตอนเมื่อสมัยซาวปีที่แล้วนะครับ ก็ไปซื้อชุดแต่งงานนะครับ เจ้าสาวมาเพื่อที่จะเป็นเอาเป็นแบบอย่าง แล้วก็โอ๊ตก็ได้มานะครับ ก็อยากจะโชว์ให้ พี่พี เอฟ ซี ได้หันเนาะ วันก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นพี่ๆสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ <coughs> ซึ่งสบายวันก่อนโชว์สบายวันนี้โชว์ผ้าถุงนะครับ ก็เป็นผ้าถุงที่ปักเลื่อมตาแตกเหมือนกันนะครับ ตาแตกในที่นี้หมายถึงว่าตักปักจนแบบโอ้โหตาลายเลยทีเดียวนะครับ คือปักทีมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ซาวกว่าปีแล้วนะครับ มันก็จะมีความเก่าพ่องเนาะแต่ความเก่ามันก็จะมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์นะครับ ก็ถึงวันนี้โอก็ยังเจ้าได้อยู่นะครับเนาะก็มีหลายผืนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แล้วก็ คงมีมากกว่าสิบผืนนะครับสำหรับการปักเลื่อมแต่ตอนนี้โอ๊ตก็บ่ได้มีเวลาแล้วก็นะครับ เอาเวลาทุ่มเทให้กับการเป็นแอดมินแล้วนะครับก็ นะครับมีนักล้ำไปนะครับ เพราะว่าสิ้นผืนหนึ่งก็ใช้การลงทุนใช้เวลาแล้วก็อ่า อ่าไอตัวเลื่อมทองนี้ material นี้ก็คือนะครับมีราคาเช่นเดียวกันนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการปักโดยนะครับ มีความปราณีตนะครับ แล้วก็ใจเฮาต้องแน่วแน่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับสถานการณ์โควิดจริงๆแล้วก็สามารถปักเลื่อมตรงนี้ได้แต่ แล้วก็ไม่ได้แยะนะครับ เพราะมันมีนักแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าโอ๊ตก็บ่ได้จริง ๆ แล้วโอ๊ตบ่ได้ถนัดในการทำชุดล้านนาเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้นะครับ โอ๊ตก็เห็นคุณค่าของตรงนี้ว่าเออถ้าสมมุติว่าสิ่งเราสิ่งไหนที่เราบ่ถนัด นะครับ แต่ว่ามันสามารถทำเงินให้เราได้ก็ทำไปนะครับเนาะ แล้วก็ยังจะมีอ่าแฮมหลายอย่างหลายผืนนะครับ แต่นะครับที่ใช้เวลาเร็วได้ก็คืออ่ามีอย่างหนึ่งนะครับ สไบแบบนี้เนาะคือเปรียบเทียบพื้นหันนะครับสองผืน อันนี้คือการปักสไบแบบรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นแบบแนวตาแตกเลยนะครับ แต่รุ่นใหม่นี้นะครับ โอ๊ตก็ใช้นะครับอ่า ผ้าสไบแหมแบบหนึ่งก็คือปักผืนน้อยลงแล้วก็ปักห่างขึ้นนะครับ อันนี้สามารถนะครับปักได้ไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นผืนน้อยตัวนิยมขนาดนะครับ เป็นอย่างที่ลูกค้าชอบที่สุดเลย เพราะว่าผืนน้อยนะครับ ถนัดสะดวกในการใส่สวมใส่แล้วก็สามารถมัดแอลได้มัดแอลได้ตัวนะครับ อันนี้สามารถมัดแอลได้ตัวแล้วก็สามารถเอาสไบเป็นจะอี้ได้ตัวนะครับสำหรับและก็ใส่ได้ทั้งแม่ยิงผู้ชายนะครับเนาะก็เลยเป็นอย่างที่ฮอตฮิตมากนะครับ ยกตัวอย่างผืนนี้นะครับ สีชมพูนะครับโอ๊ตก็มีหลายๆสีนะครับ แล้วตะกี้ก็มี สีน้ำ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำเงินเนาะมีหลายๆสีอ่ะสีน้ำตาลก็เป็นจะอี้นะครับ ซึ่งสามารถออกแบบลายที่ปักนี้ได้แตกต่างกันไปนะครับเนาะ อ่า แต่ที่อ่าเอกลักษณ์ของโอ๊ตจะมีเพชรนะครับ ซึ่งอ่า บ่ค่อยนิยมปักเพชรกันนะครับ แต่โอ๊ตก็ติดเพชรไปตัวนะครับ เพราะว่าเวลาโดนไฟแล้วนะครับ ถ้าเป็นงานกลางคืนหรือว่าจะเป็นกลางวันก็ได้นะครับ เวลาโดนแดดหรือว่าโดนแสงสีเหลืองแสงโรงแรมมันก็จะระยิบระยับนะครับ ต้องตาในเวลาอยู่ไกลๆนะครับเนาะก็เป็นจุดเด่นอยู่กับชุดได้นะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็ นะครับคลิปนี้นะครับ <laughs> ศูนย์อะศูนย์อ่านไปหมดเลยนะครับ เป็นอย่างเป็นสปะสเปดไปหมดเลยนะครับ ศูนย์กันไปหมดนะครับ ศูนย์หรือว่าการผสมรวมลงกันไปหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้องเก็บเป็นตู้เก็บ เก็บอัน ซิ้นผ้าถุงของโอ้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะครับ แต่ละจันละจันซึ่งอ่าอันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับหลงเหลืองจากวันลอยกระทงที่โอ๊ตเอาชุดมาเก็บ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องประดับต่างๆนะครับ ปะเลอะปะเต๋อนะครับปะล้ำปะเหลือมีนักขนาดเลยนะครับ ซึ่งมีนักนะครับแบบเดียวก็นะครับ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าเป็นงานยิบย่อยเนาะที่ต้อง อ่าใช้เวลานะครับในการทำเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ล่ำลาไปก่อนเนาะอ่ามาพบมาเจอมาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety ขอบคุณครับ